โอเคครับทุกคนคงจะเห็นโพสต์ของผมตอนนี้แล้วใช่ไหมครับ คือ ผมจะบอกว่าผมถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์ของหงษ์ทองนะครับ แล้วจะบอกว่าผมได้ลอตเตอรี่ใบนี้มาได้ยังไง คือผมอะ ทำแบรนด์สบู่ตอนนี้ผมทำแบรนด์สบู่นายาอยู่แล้วทีนี้ผมก็เลยเอาสบู่ไปส่ง ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งก็คือพี่โอ๊ตหรือว่าคุณเพชรพันปีนั่นเอง ซึ่งพี่โอ๊ตเนี่ยเขามีโรงงานเพชรก็คือเอ่อบริษัท พี ดับเบิลยู Gem นะครับที่เราไปที่นั่นเราไปที่โรงงานไปที่บริษัทเลยแล้วก็ผมก็เลยไปเลือกเพชรในตู้ก็เลยซื้อมาก็เลยได้มาวงหนึ่งวงวงกลางนี้นะครับ แล้วโดยธรรมเนียมเนี่ยคุณโอ๊ตเนี่ยเขาจะต้องแจกลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับให้กับลูกค้าทุกคนก็คือไปซื้อทีนึงก็คือแบบแจกลูกค้าแบบเป็นพันๆใบเลย แล้วพี่โอ๊ตก็เลยจิ้มมาให้ให้ใบนี้กับผมนะครับเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์ของหงษ์ทอง แล้วทีนี้ ก็ เมื่อกี้ก็ไปงานอีเวนต์อยู่แล้ว ทาง <laughs> พี ดับเบิลยู Gem ก็เลยก็เลยทักมาบอกว่ายินดีด้วยนะครับคุณเบมคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคือผมแบบ มือสั่นไปหมดเลยอะ ตอนนี้แต่ว่าที่ลงไปอะคือมันคือมูลค่ารวม นะครับของรางวัลทั้งหมดก็คือยี่สิบสี่ล้านแต่จริงๆอะคือผมถูกหนึ่งใบนะครับคือผมได้หกล้านบาทครับจาก <laughs> จาก พี ดับเบิลยู Gem แล้วก็จากหงษ์ทอง แล้วก็หุ้นส่วนผมก็ถูกเช่นเดียวกันครับคืออาจารย์ลีลดาก็ถูกไปเช่นเดียวกันจากวันนั้นเลยฮะ
สวัสดีค่ะ น้องบิ๊กเอ็มไม่ได้เป็นคน ซื้อลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็น้องก็ไม่ได้รับจ้างถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย เพราะว่าน้องไม่ได้เป็นคนซื้อลอตเตอรี่นะคะ คนที่ซื้อลอตเตอรี่คือพีทวิลเจมส์แล้วก็ถูกรางวัลนะคะ แล้วก็มอบเงินเอ่อมอบลอตเตอรี่ให้น้องนะคะ น้องก็ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วจากเงินที่ถูกรางวัลนะคะหกล้านบาท โดยมีตัวแทนมารับเงินสดกลับไปค่ะ